สวัสดีครับ ผมบอย ศิริชัยครับ สวัสดีพี่น้องช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับยอด Subscribe นะครับมื้อนี้ฉลองครบ หนึ่งแสน คน หนึ่งแสน ท่านครับ ที่เขามาเป็นครอบครัวของหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัยนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนทุกกิจกรรมนะครับของบอย ศิริชัยและก็คณะหมอลำใจเกินร้อยครับ พี่น้องซอยกดแชร์ซอยกดไลค์นะครับ กดถูกใจแล้วก็เข้ามาชมมาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์นะครับ ตั้งแต่มื้อแรกที่เปิดช่องมานะครับ ผมช่องหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของเฮานี่ก็ได้มาพัฒนาช่วงเจอโควิดรอบแรกครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผมก็พัฒนาเฮ็ดคลิปนะครับเฮ็ดเพลงนะครับ หรือเอ่อสิมีตัดต่อการแสดงหน้าเวทีนะครับ เอามาอัปโหลดนะครับ ลงใน YouTube ช่องนี้ให้แฟนคลับผู้ติดตามทุกๆคนได้สนับสนุนได้ร่วมสนุกกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้องอัดแคนเขียวเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ อาจารย์อ้นแคนเขียวนะครับ มื้อนี้มาถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงฮักสาวอำนาจเจริญนะครับ บ้านอาจารย์อ้นอยู่อำเภอกุชินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์
บ้าน
บ้านหยังก่อ
บัวขาว กุฉินารายณ์
เอ่ออำเภอบัวขาว อำเภอกุชินารายณ์นะครับ
คนเข้าใจว่าอำเภอบัวขาวนะ
ครับอ่าผลงานกลอนลำฮักสาวอำนาจเจริญครับ เป็นลำเดินกาฬสินธุ์นะครับ เอามาเฮ็ดดนตรีมาอีกรอบหนึ่ง จริง ๆ เป็นเอ่อเพลงเก่าผมเคยเอาไปโชว์หน้าเวทีแล้วครับ ผมเคยเอาไปโชว์หน้าเวทีแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เป็นเพลงแบบนี้ออกมานะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดใส่ดนตรีสดเล่นสดกันเลยนะครับ อาจารย์งอเพิ่นเฮ็ดดนตรีเล่นสดให้หน้าเวทีนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเอามาอัดเป็นเทื่อแรกครั้งแรกนะครับ เป็น master นะครับ พร้อม เอ็ม วี นะฮะสิให้พี่น้องได้ติดตามเร็วๆนี้นะครับ คลิปยายวึงนะครับก็สิอยู่ในช่องนี้นะครับก็สิพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ หรือแฟนคลับต้องการอยากให้บอย ศิริชัยเฮ็ดแบบใดนะครับนำเสนอเรื่องราวใดคอนเทนต์ใดพี่น้องก็ช่วยเสนอแนะหรือแนะนำได้นะครับผม ทุกความคิดเห็นนะครับที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา ผมก็ไปอ่านกดรูปหัวใจกดถูกใจให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ฝากแชร์นำนะครับ ยิ่งแชร์ไปเท่าไหร่นะครับ คนก็ยิ่งรู้จักกันหลาย แล้วเราก็สิได้มาเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันหลายๆนะฮะสิได้ม่วนครับ ส่วนของงานการแสดงสดของหมอลำใจเกินร้อย หลังจากที่เราหยุดโควิด สิบเก้า ระ อ่า ระลอกใหม่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นครับ มีสัญญาณที่ดีนะครับ มีงานด่วนเข้ามาพร้อมนะครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ มื้อฮื้อนะครับ มื้อนี้วันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ มื้อฮื้อนะครับ ทำการแสดงอยู่ อ่า วัดบ้านพันดอนครับ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เต็มวงนะครับ ชมฟรีเบิ่งฟรีนะครับ แจ้งข่าวประกาศไปฮอดสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนก็ตื่นเต้นครับ ทุกคนตื่นเต้นเพราะว่าก็อยากเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะครับ ทุกคนก็อยากเฮ็ดงาน สมาชิกทีมงานลูกน้องผมก็พากันดีใจตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดมีงานทำนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็แยกกันไปสองเดือนนะครับ สองเดือนเต็มๆ บางคนก็ต้องเอาตัวรอดต้องไปหาเฮ็ดงานต้องไปหางานทำแม่นบ่ล่ะครับ ก็แยกย้ายกัน อ่า ไปเฮ็ดงาน บางคนมีงานเฮ็ดแล้ว มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ หัวหน้าก็สิปรับไปตามสถานการณ์ก่อนนะครับ เอาเลยบ่ เอาเลยก็ได้เดะ <laughs> สดอีหลีครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำเพลง อ่า ฮักสาวอำนาจเจริญนะครับ ได้เสื้อ เสื้อขลังเพิ่นมาใส่นะครับ เสื้อคือจั่งเสื้อจอมขมังเวทแท้
เสือเก่ง
เฮ็ดงานกันอยู่สองคนครับ อาจารย์อ้น อ้น เอนเตอร์เทนเมนต์ โปรดักชั่น แบกกล้องเองถ่ายเองกำกับเองนะครับ เป็นสิ่งธรรมดาครับบ่ได้มีเรื่องเล่าอิหยังมากมายหรอกครับบ่ได้เป็น story นะครับ เป็นสิ่งธรรมดานะครับ เดี๋ยวขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกคอมเมนต์นะครับ หรือทุกการแชร์นะครับ ทุกทุกทางเลยที่ซอยบอย ศิริชัยตั้งแต่มื้อแรกจนช่องหมอลำใจเกินร้อยได้มาฮอด หนึ่งแสน Subscribe แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วห้ามออกห้ามหนีนะครับ แล้วก็เชิญพี่น้องเราหลายๆคนเข้ามาติดตามหมอลำใจเกินร้อยมาเป็นครอบครัวเดียวกันเราสิได้มีความสุขแล้วก็มาได้รับข่าวสารข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่องราวดีๆนำกันกับหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณครับ ไปแล้ว